แม่สวยถือไม่บอกไปแม่สวยจะถือไม่บอกมาถือไว้เป็นผู้ตามผู้ดังน้องผู้เสียย้ำอ่อนเปรียครับต้องให้เอาเสียลอยไปหาส่งมาเปลี่ยนเพื่อนเดือนหกตุ่มมรสุมพอผ่านเดือนหกตุ่มมรสุมพอผ่านเสียงวันบานกับไอ้สิมาเฝ้าโซยามดุดดังน้ำไหลเลื่อนลงไปขวาตอบจัดมาไหลส่ง อยู่ไว้บนลำปาโลกยาวนาหนุ่มบานดอนจากบ้านเหมือนนกเรคอนได้สัญจรสู่วงการจากอีสานบ้านเกิดนี้ตะเลิดแสนทรมานโชคดีอภิลาแดนสงสารในโยกการสมความตั้งใจไปหลายปีอยู่วงการนี้เราเหมือนมีกำบังเราอยากยืนหยัดทำดีด้วยความคิดข้างก่อนมาโชคอย่างดีที่แฟนมีเมตตาตาตกดังกองข้าผมไม่สัญญาจะไม่ลืมพระคุณโอ้ชีเป็นเจ้าภาพเฮาเลยเนาะครับขอบคุณหลายๆครับ บัลเลงไอมีใจเสียซองบัลเลงไอก็มีใจเสียซองจะเสียจากพี่น้องมาดังฟังอยู่ยังชีนูบ่ได้เลยเลือกคนถือเป็นบุญของผมหากว่าสู่บันแฟนเออเต้ที่เคยไปทุกวันแฟนเออเต้ที่เคยไปทุกวันผมอย่านอนคิดบอกมาลืมไปพ่อมีสิบบ่เสียอีกคนกันมาฟังตาแต่มีชีวิตเสียบ่ลืมพระคุณทาน เสียบ่ลืม อย่าทายเอาตัวด่าปากเดิมอยู่บ่งาม พระคุณทาน ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับเจ้าของรางวัลน้ำใจทุกท่านทุกท่านที่มอบให้อภินันท์น้อยดาวเหนือครับผมขอบคุณหลายๆสวดสวดให้เจ้าของดังๆเนี่ยครับขอบคุณครับขอบคุณครับมามาแล้วอภินันท์มาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาแนวไปหวานมาเอาแนวขี้ขานไปไว้แต่ตื่นสวยครับมาเมื่อนี้ก่อนอื่นก่อนไก่มือสิบนิ้วของกับผมอภินันท์น้อยดาวเหนือครับขอกราบคารวะลงแถบตับบินมาแค้นแฟนหมอลำทีก็รบที่รักเบิดสุโขสุคนครับ บุญหลายจังได้พ่อนาพนาพี่น้องบุญน้ำผ้าจังได้โวต่อบุญหลายจังได้พ่อบุญหน่อยก็บ่เห็นครับแสดงว่ามื้อนี้ลูกเต้าบุญหลายสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลามีจะได้มาพบพ่อใส่หูใส่ตาของพ่อของแม่ของพี่ของน้องบ้านของเฮาพี่น้องทางไกลก็ดีพี่น้องทางไกลก็ดีครับมาให้กำลังแรงอกแรงใจครับหมอหลองหมอลำกับผมขอบคุณหลายๆเด้อเสียใหญ่ใจสปอร์ตของเฮาก็ได้ นี่ละคนบ่ญาติเมียเพิ่งใบเป็นตัวอย่าง หน้าเวทีกันสังเกตบางผู้ใดอยู่หน้าเวทีนั่นแหละครับคนบ่ญาติเมียคนบ่ญาติผัวครับขนาดเป่าก็ยังฟอดซะได้ครับผมจักว่ามักมวนบ่มวน ครับอ่ะมาเมื่อนี้ว่าเป็นการเสียเวลาพี่นั่นบ่ได้มาเพียงผู้เดียวครับคุณแม่อภินันท์มาประคับประคองกันกับสาวหมอลำสุนิสาเสียงเลไลในช่วงนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาขอเสียงเจ้าภาพเขาดังๆเนี่ยครับ โอ้เมียละทีเนาะเจ้าภาพเฮาเนี่ยเนาะ อ่ะ เดินสู่สู่ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเจ้าภาพเฮาก็ได้เออให้แล้วกันแล้วงานสักวันเจ้าไปว่าเมียเนาะเปลี่ยนกำลังแรงอกแรงใจให้กับหมอหลองหมอลำสกอนช่วงนี้ครับนำพามิรักแฟนเพลงแฟนหมอลำพบพ่อกับ นักร้องสาวประจำทีมงานของเราครับ พบพ่อพัน สุนิสาเสียงเรไรครับผมขอเสียงตบมือดังๆครับ
อีสานเอ้ย แลงและฝน คนใจกว้าง บ่าวสาวไปเมืองหลวงขอให้เจ้าคืนที คืนมาดินบนบ้าน อีสานสาให้หุ่งเฮือพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีค่ะ ขอเสียงพี่น้องทางประไทยในจ้า พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเปรี้ยวแรงดีเดือนหกฝนตกหงควายเขาคงบ้านสาวพี่บักตู้ไอเสียงสีนาคีรีเขาส่วนทางแหวนคอไม้ไผ่ฝนตกไม่เต็มทางทางหน่อไม้กับยานางทั้งกุจีมีทมไปผักเมกผักกระโดนผักปิ้วมนแบนอยู่ซ้ายถูกบนปองขึ้นไปบ่อึดอยากมาอักแนว ให้ว่าเมื่อมีสารเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าวาค่ะเสียงแค่ดังอยู่จนจนเสียงพิษดังอยู่